Get up out on the floor, dancing all alone. Get up out on the floor, dancing till the break of dawn. Get up out on the floor, dancing till the break of dawn. Get up out on the floor, dancing all the time. My baby, you on my mind, and I don't know why, but that feeling is fine. Can you see, honey, you are for me? I, we are meant to be. Dancing in the moonlight, chasing all the stars so bright, holding you till the sunrise, sleeping until the midnight. Every time.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูจะเล่นไอ้แค่เหยินให้ได้ มันไม่ใช่เหยินสิมันชื่อว่าหยานนะครับนะ โอ้ กูได้เล่นเนี่ย กูสาสแปมบนมุมมุมซ้ายบนเลยเพื่อให้เล่นมึงในหยานไอ้ควายไอ้เหี้ย เออหยานนะฮีโร่ฟรีแจกฟรีเมื่อวาน แต่กูเพิ่งมาลงคลิปวันนี้ เอางงอะดิ แหมได้คิดแล้วก็สงสัยนะครับแล้วท่านผู้ชมได้ว่าไอ้เหี้ยหยานเนี่ยมัน มันเป็นใครมาจากไหนนะครับนะ โอ้โหตอนนี้เป็นภาพอย่างแหลกเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คือตอนเนี้ยกูพาอัดภาคอัดด้วยเข้าใจไหมแล้วมันแม่งโคตรแหลกเลย อ่ะ อันนี้ผมก็มา เก็บ double kill นะครับนะเมื่อกี้เป็นฟาร์มเลเวลสี่ยานนะผมเออเดี๋ยวผมจะบอก rune แบบ rune นะครับผมใช้เป็นกายภาพนะกายภาพจ๋าเพราะว่ากายภาพเนี่ย มันเหมาะกับทุกตัวละครยังไงล่ะ อันนี้ก็เกือบตายนะครับนะโอเคก็ไปฟาร์มต่อเลยเออ เรื่อยๆนะ ครับนะยานผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเข้าถึงมาฟาร์มกันนะ แล้วนี่ผมรู้สึกว่ามันถึกมากนะยานเนี่ยเออตัวมันโคตรถึก โคตรถึกโคตรแรงไม่แรงสิสำหรับผมคิดว่ามันเบาอยู่แต่มันอ่าเหมือนล้อเลี้ยวครับ อธิบายไงเหมือนล้อเลี้ยวโอเคนี่ผมก็มาบวกกับยานตรงข้างนะยานเดี๋ยวนี้นี่คนเล่นเยอะนะครับนะอ่าเล่นเยอะมากก็อย่างว่าตัวใหม่เนาะ แต่ว่าความรู้สึกตอนเล่นยานเนี่ยคล้ายกับตอนรู้สึกเล่นตัวอะไรใช่ครับผมรู้สึกเหมือนเล่นอา ทาชินะครับนะทาจิอะไรเออตาชัยของเรานี่ เหมือนกันเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกันน่ะ อันนี้ผมก็มาแท็กคลิปกลางนะก็กดป่าเขาได้ ส่วนนี้ผมก็มาฟาร์มต่อนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปช่วยล่างต่อ ฉันมาแล้วเลนล่างทุกคนนายมีอะไรฉันช่วยไหม นี่วันดีแวร์สัตว์เก่งๆนะอืมอืมฟิกออกทันบวกอีกอืมเอาอะไรกันนะ นี่ผู้กันตกหน้าอืมอืม อืม อืมตายหาผู้กันอนาถาชิบหาย นี่เขาก็ถามมาว่าเออ ไอ้เหี้ยแม่งตัวอะไรไม่รู้เล่นยากใช่ไหมดูดูแล้วมันอยากเล่นว่ะแบบผมก็เลยบอกว่าไงเล่นยาก เพราะว่าไงวะ อย่างนะครับนะเป็นฮีโร่ที่มันดูแบบมันค่อนข้างจะเล่นง่ายครับนะก็อืม ก็สำหรับผมมันเล่นไม่ค่อยจะง่ายนะก็อยู่ในระดับที่ยากแบบปานกลางพอๆกับเออ พอๆกับเอ่อการเดินมีการเดินเกมของตาชัยนะ ตาชัยก็เล่นง่ายนะเออแต่ <coughs> อันนี้มันเล่นยากตรงที่ว่าเออมัน damage damage ของมันเข้าทีละมันเออ มันค่อนข้างที่จะแรงนะนะใช้คำว่าค่อนข้างกันเพราะมัน แบบเงี้ย damage มันค่อนข้างที่จะพอดีครับ เพราะว่าอ่า skill ของมันเนี่ยก็จะมีอ่าการปาด ปาด ถ้าสมมติคนปาดครบสองครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเอาดาบนะครับลงมาทุบพื้น skill ที่สองเป็นการสไลด์นะสไลด์แล้วก็ไอ้ติดเอ่อติดสถานะ ติดเอ่อมันเป็นเหมือนคล้ายกับเราเลี้ยวเออนั่นแหละ อันนี้คือผมก็เก็บฝาป่ามันข้าม สามัคคีคือพลัง ulti นะครับแล้วก็เป็นการอ่า ปลดปล่อยดาบครับ ก็คือเป็นการปลดปล่อยดาบนะครับนะก็คืออ่าจะเป็นการทำให้ดาบนั้นเป็นหางหางอิสกอยของเราเองนะอาญาแหละ นี่เจอแวนก็เก็บแวนนะเข้ามาทำไมไม่รู้ อันนี้ครับโอ้ผมอยากจะเข้าไปเก็บเข้าละกือเนี่ยแบบดูให้ได้ให้ดูแบบในเซิร์ฟนอกแบบเก็บ mega kill อ่ะเออผมก็เลยอยากเก็บ mega kill นะแล้วก็นี่ไง mega kill อ่ะนี่ไง mega kill mega kill อันนี้อันนี้ผมก็เอาใจช่วยมาแล้วนะ ดูทุกคนดูเน็ตดูความ ping ของเน็ตผมดีเหี้ยแม่งเน็ตโคตรกากเลย โอเคอะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะพอรีวิวฮีโร่ใหม่นะครับนะว่ามันดีหรือไม่ดีส่วนตัวผมคิดว่าดีนะดีมากๆเลย ส่วนนี้ก็เป็นสกอร์ท้ายเกมเก้าสาม